สวัสดีครับ รายการ Bug Diary ครับในคลิปนี้นะฮะผมก็ได้แม่ด้วงมาตัวหนึ่งครับ อันนี้เลยครับ อันนี้คือมูชิคิงแดงนะครับ ผมได้มาจาก Beetle Smile Club นะครับ และเนื่องจากว่าตัวมันเล็กมากนะครับมูชิคิงแดงเจ้าของก็เลยบอกว่าเอาไปลองเพาะดูไหมเอ่ออันนี้ได้รับการผสมพันธุ์มาแล้วนะครับ ซึ่งพ่อที่ผสมผมก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นอะไร แล้วก็ตัวนี้ผมก็ไม่รู้เขาบอกว่าตัวมันเล็กมาก แล้วเขาขี้เกียจทำครับ ผมก็เลยอาสามาลองเอามาลงเพาะไข่ดูนะครับ ตัวเล็กมากนะฮะ อันนี้เดี๋ยวลองวัดใช้ไม้บรรทัดวัดดู ประมาณสี่เซนเองนะครับ อันนี้ประมาณสี่เซนนะครับ อันนี้ตัวเล็กมากนะฮะ ตัวเล็กมาก นี่เทียบกับนิ้วโป้งผม ตัวเท่านิ้วโป้งเอง เห็นไหม อ่ะ วิธีเพาะนะครับ เราก็ต้องเตรียมสถานที่เพาะก่อนนะครับ เราก็จะใช้ถังประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนนะครับ แล้วก็อัดแมทลงไปให้แน่นๆเป็นชั้นๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยครับผม ไป นี่ก็คือแมทที่ผมเตรียมไว้นะครับหมักกับน้ำไว้แล้วนะครับ สองสาม วันนะครับ แล้วผมก็เทออกมาเพื่อคลายอุณหภูมิมันนะฮะ อันนี้ความชื้นที่ต้องการนะครับ ก็คือบีบบีบแล้วก็เป็นก้อนนะครับ จับตัวกันเป็นก้อนนี่ แล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะครับ ต้องหมัก อันนี้ผมก็ใช้ถังประมาณนี้ครับ เอ่อ ถังใบนี้จะสูงที่ สามสิบ เซนนะครับ ก็คือหนึ่งฟุตนั่นเองนะฮะ เอ่อ เป็นถัง สิบหก ลิตรนะครับ จะมีเขียนอยู่ตรงนี้แต่ว่าในกล้องน่าจะมองไม่เห็นนะฮะ ก็เป็นถัง สิบหก ลิตรนะครับ ซื้อตามพวกร้านขาย ยี่สิบ บาทนะครับ จะมีขายใบหนึ่งก็ตกอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้ราคาที่ผมซื้อมานานแล้วนะฮะ ก็ลองไปเช็คดูได้นะครับ ตามร้านขาย ยี่สิบ บาท ถัง สิบหก ลิตรนะครับ ใช้เพาะด้วงกว่าง แล้วเราก็ เอาแมทนี่ครับที่เราเตรียมไว้ ใส่ พอตักใส่ได้ประมาณ นี้แล้วนะครับ ก็จะกดคือตักให้เต็มถังก่อนเลยนะครับ แล้วผมก็จะกดลงไป กดให้แน่นๆเลยนะครับ เดี๋ยวแม่เขาจะขุดแล้วก็ปั้นเป็นกระเปาะกระเปาะไข่นะครับ แค่นี้เองนะฮะ แล้วก็ กบ ข้างบนอีกนิดหน่อย ใส่ให้เต็มรอบสองนี้เราก็กดแค่พอประมาณ ผมทำแค่นี้เอง จะไม่ได้แน่นมากนะชั้นบน แล้วก็หาขอนไม้เปลือกไม้นะครับ มาวางไว้นะฮะ เพื่ออันนี้ป้องกันพวกแม่ด้วงเวลาขึ้นมานะครับ เขาจะได้ไม่หงายท้องนะฮะ แล้วก็ให้อาหารทิ้งไว้นะครับ ก็อาจจะเป็นปีโป้ ถ้าเป็นผลไม้สดแบบนี้นะครับ อันนี้กล้วยที่ผมเอาไปแช่เย็นไว้นะฮะ ให้ได้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าต้องการที่จะไม่ให้มีแมงหวี่นะครับ ผมก็เลยเอากล้วยไปแช่เย็นไว้นะฮะ ก็ให้ได้เหมือนกันนะฮะ ถ้าเป็นผลไม้สดแบบนี้นะครับ ให้เปิดเช็คทุกๆสามวันแล้วก็เปลี่ยนผลไม้ออกนะครับ ไม่งั้นมันเน่านะฮะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาแม่ด้วงปล่อยลงไปได้เลย แล้วเราก็ปิดฝานะครับ ไม่ให้รบกวนนะครับ สัก ยี่สิบ วัน แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่ามีไข่ให้เราเก็บกี่ฟอง มีไข่ไหมอะไรอย่างงี้ฮะ เห็นไหมเขาพยายามจะขุดลงไปด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราก็ปล่อยไว้แค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปดูอีก ยี่สิบ วันว่าจะได้ไข่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม เอ่อ หรือว่าใครจะทิ้งนานกว่า ยี่สิบ วันก็ได้นะครับ แต่ให้ ยี่สิบ วันขึ้นไปนะครับ สักหนึ่งเดือนก็จะดีมากนะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ พอทำเสร็จผมก็จะมาวางไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็เขียนวันที่เอาไว้นะครับว่าเพราะอะไร เอออันนี้จะเป็นคนละตัวกันในคลิปมูดำนะครับ คนละสายพันธุ์ เอ่อ จะเรียกว่าอะไร คนละสายของคนเพาะนะครับ อันนี้นี่นี่ เห็นไหม อันนี้มูแดงญี่ปุ่น เนี่ยมีไข่อยู่เห็นไหมครับ อ่ะ เนี่ยมีไข่อยู่เห็นไหม อ่ะ อันนี้เป็นมูแดงที่จานบอลคนบ้าด้วงนะครับ ของเพจ Beetle Smile Club ที่ให้มาในคลิปมูดำนะครับ คนละสายกับตัวนี้นะ อันนี้เอ่อพ่อเนี่ยเจ็ดสิบสี่แม่นี่สี่สิบเอ็ดนะครับ โอ้โห คนละเรื่องนะครับ ตัวพ่อนี่ใหญ่มากนะฮะ ไม่ไม่ใช่สายเดียวกันนะครับ อันนี้ผมก็เลยทำคลิปแยกออกมานะครับ จริงๆมูแดงเนี่ยก็หน้าตาเหมือนมูดำแหละครับ แต่ว่าตัวเป็นสีแดง มันก็จะมีมูแดงญี่ปุ่นกับมูแดงไต้หวันอีกนะครับ ส่วนมูดำเนี่ยเป็นของประเทศไทยนะครับ หาจับได้หรือว่าหาดักได้เนี่ยในช่วงฤดู ในแหล่งธรรมชาติของประเทศไทยจะมีอยู่นะครับ เป็นมูดำ ส่วนมูชิคิงแดงเนี่ย อันนี้ถ้าผมเพาะมาผมก็จะไม่ปล่อยลงในแหล่งธรรมชาตินะครับ เพราะว่ามันเป็นคนละสายพันธุ์มาจากต่างประเทศนะครับ อันนี้เราก็ไม่ควรเลี้ยงแล้วก็เอาไปปล่อยในที่ธรรมชาติในบ้านเรานะครับ มันจะทำให้เขาเรียกว่าอะไร สมมุติว่าเอามูแดงไปปล่อยในพื้นที่มูดำ มูดำก็จะสายพันธุ์เนี่ยมันก็จะเสียไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรอดูอีก ยี่สิบ วันจะได้ไข่กี่ฟองนะครับ จากเจ้าหมูแดงญี่ปุ่นจิ๋วตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ไป
Bug Diary
อันนี้นะครับก็ผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำจะมาเปลี่ยนอาหารแล้วก็จะให้ดูนะครับว่าเราจะเจอสภาพอะไรบ้างนะคะ อันนี้นะฮะคือน้องขึ้นมาเดินนะฮะ น้องมูน้องแม่ของเรานะฮะ เราก็มาคอยจัดแจงนะฮะ อันนี้เราก็มาดูว่าเขากินอาหารด้วยไหม อันนี้คือปีโป้หมดแล้วนะฮะ แล้วก็ดูนะครับกล้วยอันนี้มีร่องรอยการกัดแทะนะฮะ ผมจะเปลี่ยนกล้วยนี่ประมาณอาทิตย์ละสองครั้งนะครับ ก็คือ สองสาม วันเปลี่ยนทีพูดง่ายๆฮะ แล้วเราก็มาเกลี่ยหน้าหน้ามันหน่อย เพื่อไม่ให้มันเป็นหลุมนะครับ เผื่อบางทีเขาขึ้นมาแล้วก็ล้มหงายท้องเงี้ยครับ จะขึ้นไม่ได้นะฮะ แล้วก็เช็คว่ามีอะไรผิดปกติไหมนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนอาหารใหม่ ที่กล้วยผมเป็นสีนี้นะฮะ ผมเอาไปแช่ช่องฟิตนะ เพื่อไม่ให้เกิดแมงหวี่นะครับ แล้วก็ก่อนจะใช้ก็เอาไปแช่น้ำละลายก่อนนะครับ พอผ่ามามันก็จะเป็นกล้วยสดๆแบบนี้อยู่นะฮะ คือยังใช้ได้นะฮะ แล้วก็ไม่เกิดแมงหวี่ด้วย แค่นี้นะครับ ในระหว่างที่เรารอเก็บไข่เขานะครับ อันนี้คือได้แค่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ทุกๆหนึ่งอาทิตย์ก็มาทำอย่างเงี้ยสองครั้ง ก็คือ สองสาม วันมาเปลี่ยน อย่าไปกวนมันมาก อย่าไปยกถังดูบ่อยๆนะฮะ มันรบกวนนะฮะทำให้ไข่น้อยนะฮะ โอเค Bug Diary โอเคครับ ก็ผ่านไปแค่ประมาณสองอาทิตย์ประมาณสิบห้าวันนะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง เดือนเจ็ดนะครับ จากวันที่ ยี่สิบหก เดือนหกนะครับ ก็ผ่านมาประมาณ สิบห้าสิบหก วัน พอดีผมจะมาเปิดเปลี่ยนอาหารแม่ด้วงแดงของเรานะครับ ก็ปรากฏว่าเขานอนนิ่งไปแล้วครับ ผมก็เลยจากการทำความสะอาดแล้วก็ปล่อยตากไว้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะสตาร์ฟนะฮะ ผมก็จะปล่อยไว้ในท่าแบบนี้ อันนี้ก็แล้วก็ปล่อยให้แห้งแบบนี้ไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่วันนี้ผ่านมา สิบห้า วันแล้วซึ่งแม่มันตัวเล็กแล้วก็ใช้เวลาน้อยมากนะฮะ ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะมีไข่ให้ผมไหม เพราะว่ามันแป๊บเดียวเองนิดเดียวเอง เดี๋ยวเราไปดูไข่กันเลยครับว่าผมจะได้ไข่สักฟองหนึ่งไหม โอเค ไป อึ๊บ โอเค วิธีเอาออกนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเอาเศษไม้นะครับ ที่เราวางไว้กับเศษอาหารออกให้หมดก่อนนะฮะ แล้วเราก็คว่ำลงไปเลย เราจะไม่ไม่ขุดคุยนะครับ เพราะว่าถ้าเราคุยเนี่ย มันจะอาจจะมือเราอาจจะไปถากโดนไข่เขาได้นะฮะ ก็คว่ำแบบนี้ไปเลยครับ นี่ แล้วก็ขึ้นมา นี่ก็จะออกมาหมดเลย ถ้าเราอัดแน่นดีๆนะครับ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ทีนี้เราก็จะเอาแมทล้มลงไปข้างใดข้างหนึ่งนี้นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆรื้อครับ ถ้าเจอไข่เราก็จะหยิบออกมาใส่ถาดของผมอาจจะใส่แบบนี้ ส่วนใหญ่พวกชั้นแรกๆจะไม่ค่อยเจอนะครับ เหมือนผมจะเจอไข่ฟองหนึ่งแล้ว ในกล้องเห็นไหม ไม่เห็นหรอก เดี๋ยวผมดึงให้ดู นี่ครับ ได้มาฟองหนึ่ง แต่ไข่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะ เนี่ยจุดขาวๆเนี่ยครับ คือไข่เขา แต่เหมือนไข่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ แต่อาจจะเป็นไข่ใหม่อย่างนี้ก็ได้นะครับ อาจจะแบบออกไม่กี่วันนะฮะ เก็บไว้ก่อนหนึ่งฟอง อ่า เจอฟองที่สองแล้วครับ เพราะว่าเขาจะปั้นเป็นกระเป๋อแล้วก็ยัดไข่ลงไปนะฮะ เวลาด้วงเขาขุดหลุมใช่ไหมครับ แล้วเขาก็จะอัดเข้ามาในเนี้ย เราก็มาแกะดูแบบนี้ครับ ซึ่งเราจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่หรอกครับ จะเห็นที่ตอนนี้เราแบบเขี่ยๆแล้วมันก็หล่น ก็เบามือนิดนึงนะฮะ ครับผมก็พยายามหาแล้วนะครับ ก็มีอยู่แค่นั้นจริงๆครับ มีอยู่นิดเดียวเอง ก็ประมาณสามฟอง เอ่อ แล้วเราก็จะใช้แมทเก่าเนี่ยครับ ที่ให้แม่เขาลงไปไข่นะครับ เช็คความชื้นก่อนเหมือนเดิมนะครับ ไม่ดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเติมน้ำนิดนึง นี่ครับแมทต้องเป็นอย่างนี้นะฮะคือกำแล้วติดมาเป็นก้อนแบบนี้ไม่แตกเหมือนเมื่อกี้นะฮะเราก็จะเอาแมทเก่าเนี่ยครับแล้วก็จะใส่เข้าไปเลยแล้วเราจะไม่ได้กดอัดเข้าไปแล้วนะครับไม่เคาะหรือว่าอัดแน่นลงไปเหมือนตอนแรกนะครับที่ปล่อยแม่เขาลงไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอัดแน่นเนี่ยเดี๋ยวตอนหนอนตัวอ่อนเนี่ยเขาออกมาเนี่ยเขาจะเดินยากนะครับ โอเคอันนี้เราก็เอาแมทจากที่แม่ไข่เมื่อกี้ของเรานะครับแล้วเราก็เอาตะเกียบหรือไม้อะไรสักอย่างนะครับแทงรูอย่างนี้ครับไว้กลางๆอย่างนี้นะครับแล้วเราก็เอาไข่หย่อนลงไปอ่าไข่มันก็จะอยู่ท่านี้เห็นไหม อ่า อันนี้ผมได้มาประมาณแค่สามฟองเองนะเอ่อซึ่งไม่แปลกนะครับเกิดขึ้นได้เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าแม่ด้วงเขามายังไงแล้วก็ตัวเล็กด้วยนะครับเสร็จแล้วได้มาสามฟองแบบนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไข่เขาก็จะพัฒนาตัวนะครับในช่วงระหว่างนี้นะครับต้องระวังเรื่องการเปิดเข้าเปิดออกนะฮะมันก็จะมีเรื่องของความชื้นกับ อากาศที่ไหลผ่านด้วยนะครับก็ต้องระวังเรื่องอุณหภูมิด้วยนะครับอุณหภูมิต้องนิ่งๆมากๆนะครับ พยายามอย่าให้เปลี่ยนอุณหภูมิบ่อยๆเดี๋ยวเรามาดูพัฒนาของไข่ครับจากไข่เล็กๆนะครับมันก็จะค่อยๆโตแล้วก็จากรีๆมันก็จะกลมขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมก็จะพยายามถ่ายให้ดูทุกวันแล้วกันนะครับว่าไข่เขาพัฒนายังไงเห็นบ้างไม่เห็นบ้างเดี๋ยว เราก็ไปดูกันครับ บาย เกิดอะไรขึ้น นี่ ทำไมเสียไป ยังดีๆอยู่น่าจะเป็นตัวทำไม เสีย ฟองนี้ก็เสียแล้วนะครับสีเหลืองๆอย่างนี้ เสียแล้วเหลืออันนี้เหลือฟองเดียวถ้าเกิดเหลือฟองเดียว เวรกรรมชั้นใดใครทำมาไว้ ทำไมมันไม่เป็นตัวจะเป็นตัวแล้วก็แตกไปนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยครับผม เซ็ง เออ เซ็งครับผมนี่มันก็เหลือไข่ฟองเดียวแต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะเทดูอีกทีนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันดูนะครับผมมันมีหนอนออกไปไหมแล้วก็ไข่ที่ฝ่อหน้าตาดำแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นเอาเรียกง่ายๆว่าเชียร์ตัวเองว่ามันมันแบบอาจจะเลื้อยเข้าไปข้างในตอนที่เราไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมว่ามันก็คือไม่ไม่ไม่ได้นะครับคือไม่รู้จะพูดยังไงเลยพูดไม่ออกมีสามฟองแล้วยังได้ไม่ได้อีก <laughs> นี่คือสิ่งที่ breeder หรือว่าคนเพาะด้วงทุกคนที่ต้องเจอนะครับผมในสภาพแบบนี้ครับอ่ะมาเดี๋ยวเราผมไปเทให้ดูก่อน Bug Diary โอเคก็ตามที่เห็นเนี่ยแหละครับ มันก็ <laughs> โหเบ๋ไม่เหลือเลยสักตัวนะครับ ก็เดี๋ยวผมมีของเอ่อหมูแดงที่จานบอลเขาให้มาอยู่นะครับ เป็นกระปุกนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้จะแบ่งออกมาเอาไว้ทำคลิปสำหรับหมูแดงนี้ตาหากนะครับ เพราะว่าหมูดำกับหมูแดงเนี่ยมันคนละซับกันนะครับผมแล้วก็สีก็แตกต่างกัน ส่วนขนาดน่าจะใกล้เคียงหรือไล่เลี่ยกันครับ คล้ายๆกับเฮอร์คิวลิสกับเอ่อเฮอร์คิวลิสลิชชี่นะครับถ้าจะคล้ายๆกันแบบนั้นนะฮะโอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับผม จากกันไปด้วยรอยคราบน้ำตา <laughs> โอ้คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เหมือนเดิมครับผม อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจที่ดีมากครับ แล้วก็มีน้องๆที่มาพิมพ์คอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับ นี่เป็นกำลังใจ แล้วก็การที่มามีคนมาคอมเมนต์นะครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่า เอ้ย มีคนมาตอบโต้กับเรา มีคนมาแบบมาแชร์ หรือว่าไม่เห็นด้วยในเรื่องเดียวกับเราอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าแบบเขากำลังดูเราอยู่นะ อะไรเงี้ย ได้ฟังผมอยู่อย่างนี้ แล้วก็มาตอบโต้กัน มันทำให้ผมมีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ไปก่อนครับผม บ๊ายบาย